เก็บบอล เก็บแล้วเก็บแล้ว อุ้ยบอลมันหลาย นี่โอ้ยเล่นมันทะเลเลย อ่ะสองมือ นั่งลง บอล นี่ เอา เสียแล้ว งูอย่างดีอย่างดีงูอย่างดีอย่างดีเป็นนั่นสิเอาเล่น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 เอางูอย่างดีอย่างดีอย่างดี เออ เดี๋ยวไปเจ๊ เออ อยาก ปลา ปลาเขียว
ปลาเขียวมาเล่นทะเลนำ
เออเล่นทะเล เออ นี่ทะเล โอ้ยฝนนั่นนั่นแน่ ย่างไปเอา ไปย่างไปย่างน้ำทะเล เออนั่นเออทะเล นี่เออนี่ว่าเขาลงทะเล เออเล่นเลย อาบน้ำล้างเน่ ล้างบอลเน่ ล้างบอลสองมือ ล้างสองมือ ผุ่นไปผุ่นเมื่อล่ะ เออล้างร้อนๆ ใช่ ย่านนี่ไม่ย่านไม่ย่าน โอ้ยมันไปนะทะเลจอยโอ้ จอยตัว เด้อตลาดเด้อนี่ นี่นี่มันจะไปหาหนูเด้อ นี่นี่นี่เรือเรือเรือไว้เรือไว้ไปละเว้ยไปละเว้ยไปละเว้ย ไปละเว้ย ไปละเว้ยไปละเว้ย ไปละไปละไปนี่หนึ่ง เออไปละเว้ยไปละเว้ยไปละเว้ย เออ ไปละเว้ยไปละเว้ย อู้ไปอู้ไปหลายไปหลาย อู้อย่างหลาย เจ็บแล้วเว้ยวันนี้ อู้อย่างดีทะเล ก็เคยหาลงพ่อเถือ แม่แต่หลังตีนกะจังเอาไว้ ไปแล้ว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 ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปไปเอาปลามาอีก เออ เออไปหาเออไปไปยางคอยยางคอย ยางค่อยๆเออนะเออโหเก่ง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  อู้ เนี่ยเออเออ ตัวทะเล เออ <laughs> บอนมันเล่นน้ำน้ำทะเลเนาะ โอ้มันดังเก่งไปบอนนี่ โอ้ไปแล้ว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 ขานไปเอา ไปเอาผุน ขานไป ลอยเมฟ เมฟ โอ้ อย่างดี อย่างดี เออ อย่าไปเอา อย่าไปเอา หันมาทางนี้ หันมาทางนี้ ยายสิปล่อย หันมา นี่ ไปหลาย ยักดา ไปหลายล่ะ ไปหลายล่ะ อุ้ย ไปหลายล่ะ ไปหลายล่ะ
หันไปทาง
ไปหลายล่ะ หันมา
หันไปทางปุ่นติล่ะ ปุ่นมาละ มาละ มาละ ทางหลังนั่น
ไปหลาย อุ้ย ไปหลาย อุ้ย ไปหลาย อุ้ย หลาย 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 มาบัดนี้ ของที่มันสิเล่น เออ นะ เออ เอิ้นยา อายาย เอิ้นยายแก้ว เด้ ยายแก้วมาเล่นทะเล เออ นั่น
ทะเล ทะเล
เออ เล่นห่วงโยนห่วง เล่นทะเลโยนบอลนี่ อู้ เล่นทะเล นั่น หุ่น หุ่น ลาดไป ลาดไป มาละ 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 อุ้ย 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 อุ้ย